เขาบอกนะว่าเหมือนมันมีอะไรที่แบบดึงดูดพาแบบให้เด็ก 13 คนนี้อยากเดินเข้าไปเรื่อยๆ สวัสดีครับวันนี้เรามาลุยกันนะครับที่ที่ผมอยากมาอีกที่หนึ่งแล้วในที่สุดก็ได้มีโอกาสได้มานะครับที่นี่เป็นถ้ำลึกมากนะครับแล้วก็ถ้าจำกันได้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเด็กทั้ง13คนหมูป่าทั้ง13คนนะฮะติดอยู่ในนั้นแล้วก็มีคนมาช่วยถือว่าเป็นคนทั้งโลกมาช่วยเลยเดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปนะครับ รอพวกเราก่อนนะพี่ ไป
ตื่นเต้นมากเลยอะ เหมือนห้องติดแอร์มันชิลมากเป็นเราเราก็อยากมานะ
เหมือนถ้ำแถวนิวซีแลนด์ที่ไปแบบพวก glowworm อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยสวยจริงๆนะ
Amazing มากเด็กอยู่ในนี้เป็น10วันอะ
โหแต่โหดมากนะ เราก็มาถึงปากถ้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูแล้วกันนะครับมันลึกแค่ไหนนะฮะในทุกวิกฤตมีโอกาสนะฮะถ้าเกิดคณะหมูป่าไม่เข้าไปติดข้างในนะฮะที่นี่ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นที่พูดถึงนะฮะพอมี Netflix สร้างหนังขึ้นมาโอ้โหตามเข้าไปชมเลย
ตรงนี้นะหน้าถ้ำเราสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่ออกมาจากถ้ำเลยนะ
อันนี้เย็นจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นคือ อากาศตอนนี้หน้าร้อนอากาศข้างนอกนี่ร้อนมากยืนตรงนี้นี่คือเหมือนแอร์เป่าออกมาเลยอะ
เหมือนเปิดแอร์ มันจะมีลมออกมานะ
พูดแล้วถึงไม่แปลกใจนะว่าน้องๆหมูป่าทำไมเขาจะต้องเข้าไปในถ้ำ เพราะอากาศข้างนอกนี่มันร้อนเข้ามาข้างในนี่เหมือนแบบเหมือนห้องติดแอร์มันชิลมากเป็นเราเราก็อยากมานะ
มาดูยังมีนิทรรศการอยู่ เป็นแบบนี้ไงที่เขาเอาเข้าไปช่วยแล้วก็ลากออกมารองเท้าของเด็กพวกนั้นจริงๆเลยเนี่ยดูดิ
สมุดนักเรียน น่ารักดีอ่ะ
วันนี้ เราจะมาตามรอยของหมูป่าทั้ง 13 ตัวนะครับว่าเขาเข้าไปถึงตรงไหนกันเท่าที่จำได้เนี่ยเนินนมสาวนะจะเลยหาดพัทยาไปแป๊บหนึ่งบรรยากาศบอกได้เลยเหมือนถ้ำแถวนิวซีแลนด์ที่ไปแบบพวก glowworm อะไรพวกเนี้ย
เฮ้ยสวยจริงๆนะ ตอนแรกคิดว่ามีใครแบบทำน้ำหกคือแฉะมาตลอดทางเลยพอมาถึงนี่เงยขึ้นไปถึงรู้ว่าแบบเป็นน้ำแบบเขาเรียกว่าหินน้ำไหลบริเวณนี้ก็คือจะแฉะตลอดเวลาธรรมดาซะที่ไหนถ้าติดถ้ำอย่างน้อยก็มีน้ำดื่ม
ภายในถ้ำนะครับนี่คือโถงแรกและโถงใหญ่ที่สุด ความรู้สึกมันแกรนนะครับมันเหมือนเป็นห้องบอลรูมห้องใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็เราจะได้ยินเสียงติ๊ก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 น้ำเนี่ยหยดลงมานะครับ เรื่อยๆเลยนะนี่คือน้ำจากในถ้ำนะฮะ เท่าที่ทราบคือด้านล่างก็เป็นน้ำนะคือดอยทั้งดอยเนี่ยมันจะมีเป็น water system หรือว่าเป็นน้ำนะครับลำธารอยู่ในดอยนะครับซึ่งที่ครั้งที่แล้วเนี่ยหมูป่าทั้ง 13 คนที่ติดเนี่ยเข้าไปอยู่ในจุดที่น้ำมันเข้าไปล็อกเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอยู่ตรงไหนนะ อินเดียนาโจนส์หรือเปล่าครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตกจริงทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวขาหักอะเล่นไปเรื่อยน่ะ
ตกจริง
ตกจริงทำเป็นเล่นไป
เรารู้สึกเสียหน้าเล็กน้อยอะ
ไม่เป็นไรตกเท่อยู่ ตก
เดินมาประมาณ50 เมตรนี่คือแบบเงียบมากๆคือแบบไม่มีคนเลย
วังเวงมากเลยเนี่ย
วังเวงวังเวงเวลาเราดูในแบบสารคดีหรือว่าดูในข่าวที่น้องหมูป่าเขาติดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะลำบากไม่น่าจะลึกมากแต่พอเข้ามาเดินเองเนี่ยถึงเข้าใจว่าเวลาถ้าน้ำมันขึ้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าช่องอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนก็คือเหมือนต้องแบบคลำทางเนี่ยนี่ไงเขามีเป็นเชือกนำทางมีสายโทรศัพท์ที่สำคัญก็คือสายส่งอากาศ แล้วคิดดู เข้ามาแบบหูยบ้าบอมาก
ทำไมไปไกลกันนะ
โหดมาก
เขาบอกนะว่าเหมือนมันมีอะไรที่แบบดึงดูดพาแบบให้เด็ก 13 คนนี้อยากเดินเข้าไปเรื่อยๆนะเดินเข้าไปแล้วก็โดน trap อยู่ข้างในเลยนะ
คือไม่ต้องพูดถึงเด็กนะพูดถึงความรู้สึกของเราตอนนี้เนี่ยเรายังอยากจะเดินเข้าไปเลยอะ
คือมันเป็นทางที่ไม่ใช่เป็นระดับอย่างนี้ไงคือมันมีทั้งลงทั้งขึ้นนะครับส่วนที่เขาไปอยู่เนี่ยคือเป็นส่วนที่ มันสูงหน่อยนะครับก็น้ำจะไปไม่ถึงแต่ว่าออกมาก็ออกมาไม่ได้นะ
ที่เราเดินมานี่มันง่ายเพราะมันเป็นบันไดใช่ไหม ลองคิดว่าตอนที่น้องหมูป่าเดินเข้ามาเนี่ยก็คือสภาพมันก็เป็นหินเป็นก้อนๆโหแต่โหดมากนะ
ผมประทับใจตรงที่ว่าความช่วยเหลือของคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มาจากทั่วโลกนะมาเพื่อที่จะช่วย13 ชีวิตแล้วก็ช่วยได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากเด็กอยู่ในนี้กี่วันเป็น10 วันน่ะกินอะไรกินน้ำที่หยดลงมานี่แหละน้ำที่หยดลงมาจากหินงอกหินย้อยเหล่านี้นะครับแล้วก็ใช้ดำรงชีวิตเป็น10 วันกว่าจะเจอ คือถือว่าโชคดีมากที่เจอตรงนั้นนะสุดๆ Amazing เลย
แล้วที่สำคัญก็คือน้องทุกคนออกมาครบ
คือวิธีการออกมานี่พิสดารสุดๆให้ยานอนหลับเด็กอะแล้วเด็กก็หลับแล้วก็เอาใส่ไอ้ตัวนั้นแล้วขณะเดียวกันเนี่ยต้องใส่ที่หายใจด้วยเพราะมันผ่านน้ำอ่ะ
ก็ลากใส่นั้นมา หายใจ
คือลากต้องใช้2คนลากผ่านรูเล็กๆสุดๆ ถ้าเดินเข้าไปอีกหน่อยนะครับจะมี จุดที่เขาเรียกว่าหาดทราย หาดทรายทองหาดทรายแก้วอะไรเงี้ยถ้าส่องไฟฉายเข้าไปนะตรงทรายเนี่ยจะเป็นเหมือนทองเลยนะระยิบระยับเลยแล้วก็เหมือนเป็นอัญมณีเหมือนอะไรเงี้ยบางคนแบบเมื่อก่อนนะขุด ขุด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 เอาหมอกออกมานึกว่าเป็นของมีค่านะพอเอาออกไป เทออกมานี่เป็นแค่ ทรายเฉยๆนะจะไม่แปลกใจเลยนะครับถ้าสมัยโบราณนะมนุษย์ยุคหินเนี่ยจะใช้ตรงนี้เป็นอาณาจักรที่เขาอาศัยอยู่ตอนที่แบบพายุมีอะไรต่างๆนะครับ ใช่เลยครับตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยเจ้าอาณาจักรคงใช้เป็นที่ที่ พูดกับประชาชนของเขา เป็นยังไงบ้าง เสียงมันก็สะท้อนมากสวัสดีทุกคน วันนี้ เรา เสียงมัน powerful มากเลยอะ มาลองดูลองดู ร้องเพลงเพลงหนึ่ง
เฮ้ยเสียงสะท้อน
และที่เราจะลืมไม่ได้นะครับก็คือจ่าแซมนั่นเองนะครับผู้เสียสละชีวิตนะครับถือว่าเป็นฮีโร่นะครับทุกคนเป็นฮีโร่แต่ท่านนี้เสียชีวิตไปนะครับก็เรามาสักการะแล้วก็มาขอบคุณนะครับที่ช่วยเด็กเหล่านั้นไว้นะครับ และนี่คือที่มาของน้ำผึ้งแสนอร่อยแถวนี้นั่นเองนะฮะด้านหลังผมเป็นต้นไม้ใหญ่เลยไม่แน่ใจต้นอะไรนะแต่ต้นนั้นเนี่ยมี รังผึ้งประมาณ10รังยักษ์ๆเลยนะฮะน่าจะอยู่กันหลายล้านตัวเลยนะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกและไม่เคยเห็นนะครับส่วนมากผึ้งก็จะอยู่กระจัดกระจายตามต้นไม้แต่มันรวมตัวกันเนี่ยแสดงว่าต้นไม้นี่มีอะไรพิเศษแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะไปดูบึงมรกตนะครับซึ่งเขาบอกว่าสวยมากนะ เมนูเด็ดแถวนี้นะเมนูเด็ดแถวนี้ก็คือตัวอ่อนผึ้งตอนนี้คือเอาไปกินเป็นน้ำผึ้งเลย
ค่ะ
แล้วก็อันนี้อะไรครับ
เป็นเขียดค่ะ
เขียด คือคล้ายๆกบนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่าไหนๆมาถึงที่ถ้ำนางนอนแล้วนะครับต้องมาที่สระมรกตนะครับสระที่เราเรียกว่าสระหยกดีกว่านะเฮ้ยสระหยก
จริงๆนะความที่ว่าแถวนี้เนี่ยมันมีประวัติมีความเกี่ยวพันกับหยกนะมากกว่ามรกตเขาน่าจะตั้งชื่อว่าเป็นสระหยกมากกว่า
ใช่ สระหยกสระหยกไปดูสระหยกกัน
ไป
และตรงนี้ถือว่าเป็นแสงลงมาแล้วก็ทำให้เห็นสีที่แท้จริงนะครับว่ามันคือสีหยกนะฮะไม่ได้สีมรกตนะครับบลูมากแล้วก็น่าจะเกิดจากพวกแพลงก์ตอนหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะทำให้สีเป็นแบบนี้แต่ที่น่าสนใจมากคืออะไรรู้ไหมมีปลานี่มาดูใกล้
เขาเรียกว่าเป็นขุนน้ำก็คือเป็นต้นน้ำนะ ออกมานี่คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงน้ำแร่ธรรมชาติอารมณ์ประมาณนั้นเลยน้ำนิ่งน้ำสะอาด
และนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ใครชอบ adventurous นะครับสามารถที่จะมาได้แถวนี้นะครับนอกจากถ้ำนางนอนแล้วยังมีถ้ำอื่นๆอีกมากมายนะมีถ้ำพญานาคที่เรารอบนี้ยังไม่มีเวลานะครับถ้ำทรายทองถ้ำเลียงผานะครับแล้วก็ถ้ำอีกเยอะแยะเลยนะครับใครชอบสไตล์ถ้ำที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับแล้วก็สามารถมาสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ได้นะครับหน้าร้อนก็ยังไม่ค่อยร้อนมากนะ มันเป็นแบบ มีไอเย็นขึ้นมาจากผืนดินนะครับก็ใครมีโอกาสแวะเวียนมาเชียงรายอย่าลืมนะครับมีที่นี่แล้วก็ไปไหว้พระแก้วนิดหนึ่งนะครับ